รู้สึกเหนื่อยจริงๆนะ โอ้จนไหลเข้าจมูก
โอ้
ชกมวยอีกแล้วค่ะวันนี
เฮ้ย
้
อะไรอยู่ตรงเอว
<laughs> วันนี้รู้สึกเพลียๆนะคะ ก็เลยพกเจลมาด้วยวันนี้น่าจะหนักแน่นอน
หนักหนักหนัก
มาเริ่มกันที่ยกแรกโดยการวอร์มเตะกันก่อนเพื่ออุ่นเครื่องให้พร้อมกับการชกนะคะ ดูจากขานั้นก็พลังเตะพอใช้ได้แต่ออกอาวุธช้าไป เมื่อก่อนไม่ชอบกีฬาชกมวยเลย รู้สึกว่ามันรุนแรงไม่เหมาะกับผู้หญิง พอได้ลองมาชกจริงๆ ก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากแต่สนุกกว่าที่คิด และได้ใช้ร่างกายทุกส่วนในร่างกายออกกำลังกาย ตาต้องไว ขาต้องเร็ว หลังจากพักยกเราก็มาเติมเจล ESYNOC เพิ่มพลังป้องกันตะคริว Build Energy ไม่ว่าจะชอบออกกำลังกายแบบไหนก็ขอสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มหรือว่าเริ่มมานานแล้วก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้จากการออกกำลังกายมันมากกว่าที่คุณคิดค่ะ หุ่นฟิตดูอ่อนวัยลดพุงลดโรคห่างไกลจากโรงพยาบาล